สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลสองนะคะ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ห้า เรื่องท้ายสุดสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะคะ
ห้าค่ะ
วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณครูจอร์จ
อ่า สาระการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เกี่ยวกับการพักผ่อนนอนหลับนะคะ
การพักผ่อนนอนหลับนะคะอ่าเป็นการ พักร่างกายนะคะ เด็กๆมีความสำคัญเหมือนกันค่ะคุณครูจอร์จการพักผ่อนนอนหลับหากเราไม่พักผ่อนนอนหลับเราก็จะไม่มี
อ่าไม่มีเรี่ยวแรง
เรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมในการเรียนนะคะ หากพักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเด็กๆค่ะคุณครูจอร์จยกตัวอย่างเด็กๆบางคนนะคะไม่ยอมพักผ่อนเลยไม่ยอมนอนเลยค่ะเล่นตลอดเลย
อ่าเล่นอะไรคะตอนนี้ที่สำคัญคุณแม่
เล่นโทรศัพท์ค่ะ
อ่าเล่นโทรศัพท์ค่ะ
บางคนนอนดึกแล้วก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่อีกค่ะ จนทำให้เด็กๆพักผ่อน นอนหลับ
น้อย
น้อยทำ พอส่งพอนานๆเข้านะคะจะส่งผลต่อร่างกายอาจจะมีอาการ วิงเวียนศีรษะหรือ อาการอย่างอื่นตามมาได้นะคะการนะคะการเล่นโทรศัพท์ก็ดีหรือเล่นสิ่งต่างๆก็ดีนะคะควรเล่นให้ตรงเวลาตามเวลาที่เหมาะสมเล่นให้เหมาะสมนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าแบ่งเวลานะคะแบ่งเวลาในการเล่น
ค่ะการเล่นโทรศัพท์มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทำให้การพักผ่อนนอนหลับน้อยไปแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายอย่างเดียวค่ะคุณครูต๊อดทำให้อะไรคุณครูต๊อด
อ่าระบบสมองนะคะของเด็กๆเนี่ยอาจจะเชื่องช้านะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าหรือเรียนหนังสือเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่อง
แล้วก็สาย ใช่ค่ะแล้วก็สายตาเราถ้าเด็กๆสายตาก็จะไม่ดี
สายตา
หรืออาจทำให้ตาบอดได้นะคะเด็กๆต้องระวังได้ไว้เลยนะคะอันตรายมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไปดูใบงานกิจกรรมกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จใบงานกิจกรรมของ การพักผ่อน
การพักผ่อนนอนหลับนะคะ
เราก็จะไม่มีใบงานเหมือนเดิมแต่ให้ทำในวิชาคัดกอไก่และคณิตศาสตร์
ใช่ค่ะ
แทนนะคะคุณครูก็จะอธิบายการพักผ่อนนอนหลับให้เด็กๆได้เข้าใจว่าเป็นแบบไหนอย่างไรและก็ปฏิบัติตนอย่างไรค่ะให้เด็กๆหยิบหนังสือกอไก่มาเลยนะคะวันนี้เรียนถึงชอ
ขอจริง
ชิงแล้วค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประนะคะคุณครูจอร์จมีสามส่วนเหมือนเดิมค่ะส่วนแรกเขียนตามรอยเส้นประ ส่วนที่สองนะคะเติมรอยเส้นประให้สมบูรณ์
เติม อ่า
ส่วนที่สามนะคะเขียนตัว ลอยโดยไม่มีเส้นประนะคะเขียนชอชิงโดยไม่มีตัวเส้นประให้สมบูรณ์นะคะดูตัวอย่างจากด้านบนได้เลยค่ะคุณครูจอร์จ
อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็ลองมาดูซิทบทวนดูซิตัวไหนยังเขียนไม่ได้ ลบเขียนใหม่นะคะ ลบเขียนใหม่แล้วพยายามเขียนด้วยตนเองนะคะ
นะคะเด็กๆก็จะอาจจะเขียนได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะคุณครูต๊อดเราเขียนไปหลายตัว
ใช่ค่ะ
แล้ว เขียนไปในทุกๆวันด้วยนะคะอาจจะทำให้เด็กๆคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวแล้วเด็กๆอาจจะลองเขียนได้ด้วยตัวเองให้ผู้ปกครองดูอย่างใกล้ชิดก็ได้ค่ะว่าอันไหนถูกหรือไม่ถูกเด็กๆก็สามารถลบได้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะกล้ามเนื้อมือก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ต่อไป
อ่า
เราเขียนผสมคำก็จะเขียนเด็กๆก็จะเขียนได้นะคะเป็นการทบทวนพยัญชนะภาษาไทยสี่สี่ตัวไปในตัวเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิชาต่อไปกันดีกว่าค่ะครูจ๊อเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์นะคะเขาบอกว่านับจำนวนภาพแล้วเขียนผลรวม ภาพให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ใบงานคณิตศาสตร์ก็เหมือนเหมือนกับใบงานก่อนหน้านี้คือ
ใช่ค่ะ
ที่มันเหมือนเหมือนหรือซ้ำกันนะคะเขาจะฝึกให้เด็กๆหัดบวกเลขหัดนับจำนวนหัดสังเกตภาพนะคะ ทั้งสอง ทั้งสอง ภาพนะคะ
สองสองสองสี่อ่าสองภาพ
ใช่ให้เด็กๆหัดเอามาบวกกันแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ ได้อยากได้เท่าไหร่แล้วก็ถูกต้องไหมหากไม่ถูกต้องสามารถทบทวนอีกครั้งได้ค่ะ ก็ใบงานนี้ก็เหมือนกับใบงานคณิตศาสตร์ก่อนหน้านี้เลยค่ะเด็กๆก็คือให้เด็กๆนับ
ได้ค่ะ นับจำนวนนะคะ
จำนวนทั้งสองฝั่งนะคะแล้วเอามาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่เอามาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
เอามาบวกกัน สี่เหลี่ยม
เรามาดูจักรยานอันนี้ดีกว่าค่ะฝั่งฝั่งนี้นะคะมีกี่คันครูจะนับพร้อมกันเลยค่ะ
อ่าหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สี่
สี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีสองคันนะคะหนึ่งสองนะคะเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่คะ
สี
สี่กับ
่
สองนะคะอ่าเรานับสี่แล้วมาบวกอีกสองก็คือห้าหกนะคะเราจะได้ทั้งหมดกี่คันคะคุณครูจ๊อ
สอง
สี่แล้วก็ห้าหกเราจะได้กี่คันคะ
หกพัน
หกคันเราก็เขียนเลขหก ในช่อง สี่เหลี่ยมได้เลยนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวย
ค่ะ งาม
งามนะคะง่ายนิดเดียวค่ะให้เด็กๆฝึกบวกเลขนะคะใช้นิ้วหรือใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเอามาเรียงกันแล้วก็บวกกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันต่อไปนะคะเด็กๆก็สามารถบวกตามคุณครูได้เลยค่ะที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะกิจกรรมนี้สอนให้เด็กๆรู้จักฝึกบวกเลขแล้วก็
อ่า
ทบทวน
สังเกต
ใช่ค่ะสังเกตแล้วก็ทบทวนการนับเลขไปในตัวนะคะ
อ่า
ฝึกไปอย่างเรื่อยๆมันก็จะแม่นยำนะคะ
ใช่
หากเด็กๆไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เด็กๆบวกไปแล้วถูกต้องหรือไม่นะคะเด็กๆก็สามารถทบทวน ใบงานอีกรอบนึงได้เลยค่ะ เป็นการทบทวนไปในตัวนะคะคุณครูก็จะทำให้เด็กๆฝึกบวกเลขได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จก็
ใช่ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะจบสาระการเรียนรู้ที่ห้าแล้วคลิปต่อไปเป็นสาระการเรียนรู้ที่หกค่ะเรามาติดตามชมกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องอะไรให้เด็กๆทำกิจกรรมนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะคะว่า
ค่ะ
เราจะเรียนเกี่ยวกับสาระอะไรเรื่องอะไรกันนะคะเด็กๆตั้งใจทำงานนะคะผลงานที่ออกมาจะได้สวยงามแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อในใบงานส่งมาในไลน์คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะได้ทราบว่า ใบงานนี้เป็นของเด็กคนไหนนะคะวันนี้คุณครูแพรและคุณครูจอร์จขอ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ